เราเพิ่งเริ่มเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ของมันเพราะว่าหนึ่งปลาเราบ่ได้ซื้อละเราบ่ได้ลงทุน
ครับ ครับ
อย่าเว้าไปเฉลี่ยซะไปอยู่บ้านซื่อๆนี่เว้าแบบพอด้ามพอดี
ครับ
บ่ต้องเว้ามากมาย
ครับ
มื้อละสามร้อย
โอ้
ลุกเช้าเนาะลุกเช้านี้จะเป็นผลประโยชน์ว่าก่อนเราสิไปทำงานหลักเราได้เวียกหลายอย่างแล้ว
ครับ
อดทนแหน่จักหน่อย
ครับ
อืออดทนอดทนอุปสรรคหยังมีเบิดค่ะแต่ว่าเราแก้ปัญหาอุปสรรคนั้นได้
ครับ
คือเราต้องตื่นดึกลุกเช้าแล้วก็ย่างเฮ็ดตื่นขึ้นเฮ็ดเวียกเลย
ครับสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาวันนี้ก็มาพบกับนัดอีกเช่นเคยนะครับกับเกษตรฟาร์มยุคใหม่วันนี้นัดนะครับก็จะพาพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอามาเยี่ยมชมสวนเกษตรแบบผสมผสานอีกหนึ่งสวนหรือว่าเรียกโคกหนองนานะครับพิกัดวันนี้นัดก็พามาอยู่ที่บ้านดอนยางตำบลดอนโอกอำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับแต่ก่อนจะไปชมคลิปสวยๆส่วนสวยๆแบบนี้นัดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาช่วยกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดติดตามให้นัดด้วยนัดก็จะพาพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาไปรู้จักกับเจ้าของสวนนะครับว่าท่านมีที่มาที่ไปในการทำแบบไหนยังไงนะครับไปกันเลยครับผมสวัสดีครับแม่
สวัสดีค่ะ
ครับขออนุญาตแม่แนะนำตัวเองนะครับแม่ชื่ออะไรครับ
แม่สำรวยประเสริฐสังค่ะ
ครับพิกัดวันนี้เราอยู่ที่ไหนครับแม่
ตำบลดอนองค่ะ
ครับอำเภออะไรยังไงครับ
อำอำเภอโพธิ์ชัยจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
ครับวันนี้นัดนะครับต้องขอให้คุณแม่เนาะพาเยี่ยมชมโคกหนองนานะแม่เนาะ
อืม ค่ะ
ครับ
อ่าโคกหนองนาเฮาของโครงการพัฒนาชุมชนอำเภอโพธิ์ชัย
โอ้ครับ
เอ่อค่ะ
เอาที่มาที่ไปก่อนจะเป็นโคกหนองนานี่มันเป็นพื้นที่อะไรยังไงมาก่อนครับแม่
พื้นที่นาแบบนี้เลยพื้นที่นา
ครับ
เฮาเฮ็ดนาค่ะเฮ็ดนาพื้นที่นาเลย
ครับเป็นนาแบบนี้เลยใช่ไหมแม่
ใช่ค่ะใช่แม่นแม่น
ครับมีพื้นที่ในการจัดการนี่มันกี่ไร่ยังไงครับแม่
อ๋อจัดการอยู่ในโครงการนี่สามไร่
สามไร่บ่ครับ
แม่นค่ะสามไร่
ครับเดี๋ยวพานัดไปชมแน่ว่ามันมีอะไรยังไงบ้างไปทางนี้กันเลยแม่
ทางนี้เนาะ
ครับสระนี้มีสระขนาดกว้างเท่าไหร่ยังไงครับแม่
อ่ายี่สิบค่ะยี่สิบคูณประมาณยี่สิบยี่สิบคูณยี่สิบเอ็ด
ครับ
ค่ะประมาณประมาณนะคะประมาณนี้แหละค่ะ
อืม ครับ
ความลึกนี่จะอยู่หลังหลังพื้นนี่จะอยู่ประมาณแปดเมตร
ครับ ครับ
ตรงช่วงกลางนะคะมันจะเป็นเบิมเป็นเป็นพักเป็นพัก
ครับ
สองสามพักขึ้นมา
ทีนี้ตัวคันนี่มันกว้างเท่าไหร่ยังไงครับแม่เนี่ย
คันนี้บ่ค่ะประมาณห้าค่ะห้าสามสามเมตรกว่าค่ะสามเมตรกว่ามันอยู่กับช่วงช่วงอ่าช่วงของหนองว่าจะออกไปยังไงแคบยังไงค่ะมันจะอยู่ประมาณสามเมตร
ครับ ห้าเมตรใช่ไหม อืม ครับ
สามเมตรประมาณนี้
ทีนี้แม่มีแนวทางการคิดยังไงครับถึงได้ มาเริ่มเป็นการทำเป็นโคกหนองนาแบบนี้
อ๋อ ตอนแม่ก่อนแม่สิคิดเนาะ
ครับ
มันมีหน่วยงานแล้วก็ให้ไปอบรมไปเห็นเพิ่นเฮ็ดเนาะเฮ็ดว่าราคาข้าวราคาเท่านี้สิบกว่าบาทเนาะบัดนี้เราเลี้ยงปลาปลาหนึ่งโลหนึ่งก็ห้าสิบหกสิบ
ครับ อืม ครับ
มาก็เลยมาเปรียบเทียบใส่กันว่าปลานี่เราขายได้เบิดปี
ครับ
เฮ็ดข้าวนี่มันจะ มันจะเฮ็ดได้แค่ปีเดียวเนาะค่ะ
ครับ
หน้าหน้าปังเราก็เฮ็ดบ่ได้
ครับ
เพราะว่านาปังเราก็เฮ็ดบ่ได้บัดนี้เราก็เลยมาเฮ็ดมาเฮ็ด อืมสวนผสมมาเลี้ยงปลา
ครับ
เลี้ยงกบก็ปลูกทุกอย่างนั่นล่ะ
ครับ
อ่าแรกๆเราก็ปรับสภาพดินก่อนเพราะว่าดินเราเป็นดินเหนียวมันใช้บ่ได้เนาะ
ครับ
ปีแรกจะบ่ได้ผล มาช่วงนี้มันจะเป็นปีที่สามก็จั่งเห็นความสำเร็จ
ครับ
สำเร็จในในในเบื้องเบื้องขึ้นมากระเตื้องขึ้นมาไหมคะ
ครับ
มันมันมันก็เป็นแนวทางที่ว่าที่ดีเฮาเฮาบ่ได้ว่าซื้อกับข้าวกับน้ำเนาะ
ครับ
อยู่ในอยู่ในบ่อนี่เฮาอยากกินปลาเฮากินปลามันก็มีหัวกุ้งก้ามกรามนำปล่อยนำกันในในตัวนี้
โอ้ ปล่อยกุ้งรวมไปเลยบ่บ่แม่
รวมรวมค่ะรวมเพราะว่าเมื่อวานเมื่อก่อนพ่อใหญ่เราตึกแหเราก็ได้อยู่มันจะเป็นตัวใหญ่แล้ว
โอ
เฮาเฮาเฮาบ่รู้ว่ามันจะเหลือยังหรือบ่ยังตอนเฮาเลี้ยงเนาะเฮาก็เลยเฮ็ดไปแบบลองเบิ่งพอดีมันก็ได้
้ ครับ ครับ
ก็เห็นอยู่นะ
ครับ
ก็ก็ก็ได้กินอยู่ อันบ่อนี่มันจะมีปลากระโฮก เขาเรียกปลากระโฮกหรือปลาหยังปลากระโฮกแล้วก็ตะเพียน
โอ้ ครับ ครับ
ปลานิลปลาทับทิมรวมรวมในบ่อนี่เนาะค่ะ
ครับ
บ่บ่ได้ซื้อพันธุ์ปลาโดยตั้งแต่ปีแรกนะขยายไปเรื่อยๆ
เรา เราใช้อะไรในการเลี้ยงครับแม่
อ๋ออันนี้ก็จะมีแหนแดงที่แม่เลี้ยงอยู่หั่นเนาะ
ครับ
แหนแดงแล้วก็หัวอาหารแล้วก็ส่วนมากแม่จะเอาผักบุ้ง
เป็นอาหารลดต้นทุนใช่ไหมแม่
เอาผักบุ้งปลูกผักบุ้งอยู่อยู่ในในที่แปลงหนึ่งอยู่ในบ้าน
โอ
แม่ปลูก้ผักบุ้งแล้วก็
เอาอันนี้เขาว่ากล้วยอยู่ในพรรษาแล้วมันปลูกไม่ได้ คือจังได้ล่ะแม่คือได้ปลูกกัน
แม่ก็เฮ็ดไปแบบว่าศึกษาไปเรื่อยๆลองเบิ่งแม่ก็เลยลองเบิ่งเพิ่นก็ว่าบ่ได้ดอกแม่ก็เลยลองเบิ่งแม่ก็เลยคิดว่าหนึ่งปุ๋ยน้ำพร้อม
ครับ อ๋อ ครับ
มันก็อาจจะได้ผล
จะได้ดิ
เพราะว่าแม่แม่ปลูกอยู่หั้นแล้วนั่น <laughs> คล้ายๆว่า
โอ้เอาทำไมแม่ปลูกเอียงเอียงล่ะครับ
อ๋อการเอียงๆมันหน่อมันจะได้ขึ้นง่ายไหมคะคันตั้งจั่งซี้มันก็อยู่กับนั่นคันตั้งจั่งซี้นี่
ครับ ครับ
มันมันแตกยากเนาะคันหน้าฝนเนี่ยเราปลูกเอียงพอมันเน่ามันจะแตกขึ้น
อ๋อ
เดี๋ยวจะพาไปดูว่าหันว่ามันแตกขึ้นจั่งใดเพราะว่าแม่เฮ็ดเบิ่งแล้วส่วนมากส่วนมากเหง้ามันแม่จะเอียงแล้วก็ตัด
ครับผม ครับ
มันมันจะขึ้นดีกว่าเราฝังจั่งซี้แหม
อืม เอาแม่ไปเอาแนวคิดการทำแบบผสมผสานแบบนี้มาจากไหนยังไงแม่
แม่เอ่อเพิ่นพาไปอบรมต่างคนเรามามามา แลกเปลี่ยนเรียนรู้ในการไปอยู่นำกันแหม
ครับ
บัดนี้ผู้นั้นเว้ามาแม่ก็จำผู้นี้เว้ามาแม่ก็จำบัดนี้มาลองผิดลองถูกนำลางเทื่อก็คล้ายๆว่าเงินที่เบิดไปในการซื้อของมาก็มีแหน่
ครับ ครับ
บัดนี้เราก็เอาจุดนั้นมาเป็น อ่ามาเป็นอ่าความคิดของเราน่ะแหมเฮ็ดว่าจั่งใดจั่งใดแหมบัดนี้กลับกลับมาเห็นตอนมันเน่าแม่นบ่
ครับ ครับ
ต้นมันล้มลงบัดนี้หน่อมันจะขึ้น
อื
อ่าจะขึ้นนำนำข้างๆอ่าเหง้ามันแหม
ม แม่คิดว่าทำแบบนี้แล้วมันดีไหม
ก็จากคำว่าเปอร์เซ็นต์เนาะเพื่อไว้จักหนึ่งเปอร์เซ็นต์ซะจากร้อย
ครับ ว้า
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์หมดเลย
เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า
แม่นว่าว่าตามที่ที่เป็นที่เฮ็ดที่เฮ็ดหยังมาแหมไปทำงานหยังมาแหมอันนี้หนึ่งธรรมชาติอากาศ
ป๊าด ครับ
ดีเบิดแล้วก็อารมณ์อารมณ์ที่เราออกมาจากธรรมชาติเราสิบ่มีเครียดบ่มีหยังจั่งซี้นะ
ครับ
มันจะอยู่ในจุดนี้ที่ดีมากๆเลย
ครับ
อันนี้เป็นบ่อกบ
อืม
อันนี้ก็บ่อกบเรื่องธรรมชาติ
กบนี้เป็นกบอะไรครับแม่
กบนาเรานี่ล่ะเรามาผสมแล้วก็ปล่อย
ปล่อยแบบธรรมชาติเลย
แม่นบัดนี้แม่จับไปใส่บ่อกระชังที่อยู่ข้างหน้านั่นไว้
ครับ
ตัวใหญ่ๆถ้าเป็นพ่อพันธุ์ยามอยากกินแม่ก็มาตักนี่ล่ะอยู่นำหมู่นี่ล่ะ
ก็คือ มีกินทุกมื้อเรื่องกบ <laughs>
<laughs> ทุกวันอันนี้บ่อบ่อนี่อันบ่อนี่แม่จะเอาหูจักปลาสอยบ่ปลาสอยเขาเอิ้นปลาสอยลงในบ่อนี่แล้วในใน
ครับ เลี้ยงรวมกับกบไปเลย
ใช่ในลักษณะโคกหนองนาของแม่สามไร่กับเนื้อที่นารวมทั้งหมดเก้าไร่นี่
ครับ ครับ
ปลากบมีเบิดเลยเพราะว่ามันออกไป
ครับ
อันนี้บ่ได้เอาหัวอาหารมาวางอันนี้จะเป็นบ่อปลากดปลากดเหลือง
ป๊าด
เอาหัวอาหารมาวางดูนั่นนั่นเป็น้ลูกเอ่อลูก
อู ลูกปลาค่อบอกผมแม่
อาจจะใช่มั้ง
<laughs> อ๋อ มันก็คือเข้าเข้าออกอะไรนี้แหละ
แม่นพอแปลว่าอันนี้มันบ่อนี่มันจะมีปลาสวาย
ครับ
อ่าตัวใหญ่แล้วอยู่ในบ่อนี่บ่อนี่ก็ลึกประมาณสามสี่เมตรพุ่นเด้
โอ้โห อันนี้เป็น เป็นของไส้ไก่หรือว่ามันเป็นสระ
ใช่ใช่มันจะเป็นคลองสายไกลต่อจากข้างหน้ามาอ้อมมาที่หน้าเฮาก็เลยที่จริงจะเฮ็ดสุดพุ่นเฮาบ่เฮ็ด
แม่ เอาแม่ไปเอาแรงบันดาลใจยังไงเนี่ย ก่อนที่จะเริ่มทำมาอย่างเงี้ย
ก็เห็นเพิ่นเฮ็ดเนาะอยู่ก็เบิ่งแหน่
ครับ
พัฒนาชุมชนเพิ่นช่วยแนะนำแหน่ว่าแม่เฮ็ดบ่เพราะว่า
ครับ
ไปคลุกคลีในไปคลุกคลีในจิตอาสานำเพิ่นเนาะเพิ่นเห็นว่าเออแม่ก็เสียสละไป
ครับ ครับ
เฮ็ดงานหยังก็ไปช่วยแบบจิตอาสาน่ะเนาะ
ครับ
มันก็เลยมาเพิ่นก็เลยเสนอว่าแม่เอาบ่มันมีโครงการของโคกของนาของในหลวงเนาะ
ครับ
แล้วก็เพิ่นก็
จัดการลงเลย
เออเพิ่นเอามาให้แหม
ครับ ก็เอา
ก็ก็ดีไหม
ครับ อืม
ดีค่ะดีดี บัดนี้ก็เลยมามามาในจุดนี้ก็เลยมาปลูกกกไม้ใหญ่กกไม้ใหญ่ก็เลยปลูกกับพวกอันกกยางนี่ล่ะกอไผ่อันนี้กอไผ่
ครับ ครับ
ใส่ลำที่คนจีนเขานั่นก็เลยเจ้าของก็เลยสั่งมาในเพจก็ลองเบิ่งก็ลอง
ตอนนั้นแม่สั่งมามันต้นจักบาทไหม
แม่ซื้อมาเป็นในชุดละเก้าสิบเก้าบาท
โอ้
ค่าส่งก็ร้อยสามสิบเก้ามันนะ
มันเป็นเม็ดใช่ไหมแม่
แม่นมันเป็นเม็ดไหม
โอ
อันนี้กิมจูบ้านเฮาธรรมดา
้ กิมซุง
เออกิมซุ่งบ่เออ
<laughs> กิมจูฝรั่งแม่
เออเนาะเฮ้ยโตกะ
<laughs>
นี่ล่ะบ่บ่จำมาได้มานี่
ครับ อันนี้จะเป็นโซนของอะไรครับแม่
ตรงตรงนี้บ่
ทางนี้ ครับ
ถ้าถ้าเป็นโคกหนองนาจะเป็นอ่ากกไม้ที่เขาเอิ้นอิหยังต้นใหญ่ไหม
ไม้ป่า
ไม่ใช่ใช่เออใช่ใช่อ่าต้นเล็กต้นกลางต้นใหญ่แหม
ครับ
อ่าเล็กอ่าปลูกผักกินมันจะอยู่โซนข้างหน้าเนาะ
ครับ
ต้นกลางมันจะอยู่แถวนี้คือกล้วยคือหยัง
ครับ
อันนี้คือกกไม้ใหญ่เวลาแม่จะเบิ่งทางลมทางลมเขาจะมา
โอ้
ลมแรงมันจะมาทางนี้เห็นว่า
ครับผม
อ่าลมฝนมันจะมาทางนั้น
ครับ
บ่อน้ำมันสิอยู่ตรงโซนของของของเฮียนอยู่
ครับ
ที่พักยามลมแรงมาเขาก็เย็นเพราะว่ามันมีน้ำ
โอ้ ก็คือแม่วาง วางทิศทางลมทิศทางฝนอะไรไว้หมดเลย
อ่าเออ เออเออกะกะกะแบบนั้น
ก่อนเราจะปลูก โอ้โห สุดยอดจริงๆครับ
ใช่ ตรงนี้ถ้าหน้าแล้งมันจะลมแห้งใช่ไหม
ครับ
มันก็จะมีต้นไม้ใหญ่
รับแรงปะทะลม
คือ อ่ารับแรงปะทะลมอ่าในส่วนนี้ล่ะนี่ล่ะรับแรงปะทะลมมันมีต้นยางต้นยางต้นยางนี่เว่าแต่
โอ้โห เอาแนวการแนวทางการคิดการปฏิบัติอย่างนี้แม่คิดเองหรือว่าดูศึกษามายังไงแม่
ก็ศึกษานำแหน่หมู่พวกเว้าแหน่คิดเองแหน่บางเทื่อก็เพิ่มความคิดเจ้าของจากคิดว่ากูเฮ็ดจั่งซี้ก็น่าเฮ็ดจั่งซั้นก็น่าจั่งซี้นะ
ครับ
แนวทางนี่ก็คือมีมีเพิ่นแนะนำมาแหน่เราเบิ่งใน YouTube แหน่
ครับ รวมๆกันไป
เบิ่งเบิ่งพวกเกษตรอิหยังที่เพิ่นลงน่ะพัฒนากรอำเภอพัฒนาการอะไรที่เพิ่นเบิ่งใน YouTube แหมพวกเพิ่นเกี่ยวกับเกษตรทั้งหมดแหม
ครับ
แม่จะเบิ่งแม่มักมักจะเบิ่งอ่าในแบบนี้
ครับ
เบิ่งใน YouTube แบบนี้นะ
แล้วเอามารวมๆกัน
เออแม่ก็มารวมๆกัน
เอาไอ้ไม้พวกนี้ส่วนมากเป็นไม้อะไรครับแม่
รวมๆกันเฮ็ด ของแม่น่ะ
แม่นครับเนี่ยพวกเนี้ยเป็นไม้อะไร
อันนี้พะยุง
พยุงใช่ไหม
อันนี้พะยุง
อายุสักปีแล้วล่ะครับแม่เนี่ย
อันนี้แม่ปลูกสามปีปีที่สาม
โอ้มันก็ต้นใหญ่ดีเนาะ
แม่ตัดนำแน่แม่บ่มั่นใจว่าแม่สิเอาไว้บ่
ครับ
เทิงตัดเทิงเว้าจงเทิงเสียดายบัดนี้งามก็เลยจงไว้อันนี้เราก็ปลูกว่าหั่นเอออันนี้น้ำหอมน้ำหอมว่าน้ำหอมตัวนี้อันนี้การการดูแลเนาะ
มันเลยแตกเป็นพุ่มเลย ครับ
ง่ายปุ๋ยบ่ค่อยได้ใส่คือขี้ดิน
ครับ
พอติดแล้วพ่อใหญ่เราเอาอ่าแมคโครเอาดินมาใส่
ครับ
งามโดยที่แบบว่านี่ละสองปีสามปีปีที่สาม
โอ้โห
ปีที่สาม
ก็คือเรื่องปุ๋ยเนี่ยไม่ค่อยได้ดูแลเท่าไหร่
มันมันโอเคเด้ แบบว่าดูแลบ่ทั่วถึง
ครับ
<laughs> ต้นอยู่ข้างหน้าได้ใส่ปุ๋ยมันบัดงามกว่านี้ความหมายมันหลายมันเจ้าของดูแล
ครับ อืม
เออนี่ละมันก็ดูแลจังซี่ล่ะแต่ว่าที่ที่ได้อันที่ได้อันอันนี้พันเตี้ย
ครับ ครับ เป็นกล้วย
อันน้ำว้าพันเตี้ย
กล้วยน้ำว้าบ้านเรานี่บอกครับ
แม่นค่ะมันถึงเป็นพันเตี้ย
ครับ
มันมีอยู่หันสามพัน
โอ้มีสามสายพันธุ์ใช่ไหมแม่
แม่นแม่นอันนึงที่ที่เฮายางมานั่น
ครับ
มันจะเป็นอีกน้ำว้าอีกแบบนึงแต่ว่าหน่วยใหญ่พันต้นนี่สูงอันนี้ลิ้นจี่
อืม
อันนี้ลิ้นจี่นี่
ลิ้นจี้เป็นพันธุ์อะไรแม่เป็นพันธุ์อะไรลิ้นจี้หนึ่ง
แม่เอามาตั้งแต่ใส่ก็หน่วยใหญ่ๆล่ะอันที่อ่าสกลหรืออย่างเนี่ยเขาเขาลงในเพจขาย
ครับ ครับ
แม่จะสั่งซื้อก็นี่ล่ะเพราะว่าหน่วยใหญ่เป็นดอกอยู่ของบ่ทันจับปีกายเป็นดอกแล้ว
โอ
หางบ่ทันติดห้น่วยติดหน่วยน้อยๆยัง
ครับ
ต้นนี้ก็ติดหน่วยน้อยแต่ได้ผลดีคือณตอนนี้นะ
ครับ
ที่แม่ได้ผลดีคือตัวนี้
หญ้าบอกครับแม่
แมน
มันเป็นหญ้าอะไรเราปลูกเอาไว้ทำไมยังไงแม่
อันนี้แม่นี่บ่มีงัวแม่บ่เลี้ยงงัวเพราะว่าอาแรงเจ้าของบ่พอแม่ปลูกหญ้าขาย
ครับ
เริ่มปีแรกที่แม่ปลูกขายนั่นขายแบบนี่ละแม่ได้เงินตั้งสองสามพัน
เราฆ่ายังไงมันแม่
เป็นมัด
โอ
กับกับเฮาเฮ็ดเป็นว่าถ้ามันสวยมันงามเนาะ
้ ครับ
แม่จะเฮ็ดมันล็อกไว้ว่าจากนี้ไปนี่หนึ่งร้อยหนึ่งร้อยจังซี่นะ
อ๋อ
แล้วเขามาเกี่ยวเอง
ครับครับครับ
ถ้าเฮาเกี่ยวขายเฮาสิได้หลายกว่าเฮาให้เพิ่นมาเกี่ยวเอาเอง
โอ้ เราจะกำเอาเอง
แม่นอันนี้ปีแรกก็ได้หลายปีนี้บ่ทันได้เฮ็ดอยู่นี่ค่า
ครับ เป็นค่าบ้านใช่ไหมแม่
ค่าแดงเฮาค่าบ้านเฮานี่
ครับ
ได้ดีคือกันการการมันก็ขุดขายก็ได้อยู่
เอาแล้วแม่ได้อะไรจากการทำโคกหนองนาแบบนี้แม่
ได้ตัวก็คือขายนึงประหยัดต้นทุนเด้ถึงเฮาจะลงเป็นก้อนเป็นกำมันบ่
ครับ ครับ
แต่ว่าคันเฮาบ่เฮ็ดนี่เฮาซื้อกินแต่ละมื้อบ่น้อยเด้
ครับ
เป็นร้อยสองร้อยเด้
โอ
บาดนี้ถึงเฮาสิลงทุนเป็นหมื่นเป็นแสนจังซี่
้ ครับ
มื้อขายได้มื้อมาณณเดือนเดือนเดือนปีที่สามนี่เนาะ
ครับ
ขายได้จากจากได้กล้วยเนาะว่าว่างมื้อวานเอาแต่เริ่มอาทิตย์บังหันเนาะ
ครับ
แม่ได้ทุกมื้อมื้อก่อนนี่แม่ได้สี่ร้อยต่อมื้อเนาะ
ครับ
บัดนี้มื้อวานแม่ก็ได้มื้อนี้แม่ก็ได้ได้ได้ขึ้นมาถือว่าได้เก็บเก็บเกี่ยวในปีที่สาม
ครับ
ของเฮานะเก็บเกี่ยวในปีที่สามไปทางนี้จะไปนี่หรือไปโน่น
ไปทางนี้ก็ได้แม่
หรือจะไปโน่นค่ะ
ไปทางนู้นก็ได้ครับ
อ่าเนาะ
ครับ
นี่หละหญ้า หญ้านี่แม่ก็ขาย
มันเป็นหญ้าพันธุ์อะไรยังไงล่ะแม่
นี่เปีย
เนเปียใช่ไหม
นี่เปียบ่ แม่นอันนี้ตัดมื้อเช้านี่
ระบบน้ำล่ะแม่
นี่เด้ท่อประปา
อ๋อ
แผงโซลาร์เซลล์
ครับ
มา
ก็คือเราใช้เป็น น้ำบาดาล
แม่นค่ะใช้แผงค่ะ
ครับ
น้ำบาดาล
แล้วน้ำที่มันอยู่ในสระต่างๆนี่มันพอใช้ไหมแม่สำหรับสวนเนี่ย
พอค่ะ พอค่ะเพราะว่าเพราะว่า เราเก็บน้ำฝนไว้เลยตอนนี้น้ำจะบ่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 บกเลยบกเราก็เอาจากระบบแผงลงหนอง
เติม
ลงหนองเติมใช่หนองละจากหนองนี่มาใส่หนองนี่หนองนี่มันจะออกมาพื้นที่นี่แล้วก็ลงไป
ครับ
ร่องน้ำแล้วก็ลงไปห้วย
โอ
ยามเวลาเราระบายน้ำแม่นค่ะแม่น
้ทดไปเรื่อยๆจะไม่มีการท่วมการล้น
เพราะ บ่ค่ะบ่ค่ะเด้อ
มีแต่ล้นล้นเหลือ
ล้นเหลือค่ะล้นเหลือ
ครับไม่ใช่ล้นท่วม
แม่นค่ะบ่แม่นล้นเหลือ
<laughs>
ประปาเราจะอยู่ในระบบ
ครับ เอาทุนละแม่
ค่ะ
เรื่องทุนแรกๆแม่ลงทุน
อ่าลง
เยอะหรือว่ามันไล่ไปไหนแม่
ลงทุนแรกๆมันจะเป็นโครงการอ่า ของในหลวงเราเอ่อโคกหนองนาโมเดลเนาะ
ครับ
เพิ่นเพิ่นให้เพิ่นมาเฮ็ดสระให้ สระให้แบบบ่บ่บ่ได้เสียค่าใช้จ่าย
ฟรี
ฟรี
ปาด จกทีเป็นแสนๆนี่ฟรีหมดเลยเลยเนี่ยแม่
หมดเลยค่ะ
ปาดมันดีปานนั้นเลยเหรอบอก
<laughs> ถึงว่าบางหันเว้าไปน้ำตาจะออกแบบว่า
โอ้โห
เอ่อเพิ่นให้ไหม ในช่วงแรกๆเฮาเฮ็ดนี่เฮาท้อเด้เพราะว่าโอ้พื้นที่นาแล้วมันมัน บัดนี้เฮาก็ต้องมาทุ่มเทถ้าเฮาได้แล้วเฮาบ่เฮ็ดต่อมันจะบ่เป็นจั่งซี้
ครับ
เออแล้วเพิ่นให้มาแล้วก็เพิ่นได้ให้พื้นที่เฮาก็มาเติมเต็ม ของเฮาใส่นำ
โอ
เฮาก็จึงประสบความสำเร็จในในในระยะหนึ่งนี่ละ
้ ครับ
จะไม่สมบูรณ์ก็อยู่ส่ำนี้ซะก่อน
ครับ
<laughs> อันนี้มะขามเทศพันธุ์ใหญ่
ครับ
อ่าลูกใหญ่ๆหวาน เนี่ยได้ผลปีกายได้หลายอยู่ปีกาย เป็นดอกเต็มเลยจับกะกะกะล่อง
ไอ้มะขามเทศยักษ์ใช่ไหมแม่เนี่ย
ใช่ใช่ลูกฟักใหญ่ๆตอนนี้กำลังงาม
โอ้ โอ้โหอันนี้ก็จะเป็นมะขามเทศทั้งหมดเลยอันนี้ได้ผลผลิตแล้วใช่ไหมแม่
อันนี้อันนี้อันนี้ ใช่ใช่อ่าถ้าที่เฮาสิเฮ็ดนึกว่าเฮาเฮาสิความคิดของเฮากับบักขามเทศเฮาจะแต่งอ่าอะไรนะ กิ่ง
ตัดแต่งกิ่ง
ไม่ใช่ไม่ใช่เฮาเพาะกิ่งซ้ำไหม
ตอน
ขายเออตอนตอนนะ
ครับ
ตอนตอนขาย
ตอนกิ่งขายด้วย
เออเออเพราะว่าพ่อใหญ่เรายากอยู่เลยบ่ได้เฮ็ด
ครับ
นั่นในตัวนี้
โอ้
เพราะว่าไปแต่แม่ไปซื้อของเขานี่สามต้น สามต้นสองร้อยกว่าบาท
เราเอาไปค่ายยังไงมันล่ะแม่เอา
อันอันนี้นะ
ฟักมันไปค่ายหรือแม่
น้ำบ้านเขาก็ขายได้เพราะว่าผลผลิตมันบ่ทันแบบแบบบูมปานนั้นแหม
ครับ
มันแต่ละต้นมันก็เลยแค่ต้นละโลสองโล เพราะว่ามันยังต้นเล็กอยู่ไงตอนนี้มันก็สิใหญ่
อ๋อ มันเพิ่งเริ่มติดปีแรกว่างั้นเถอะ
แม่นแม่นแม่นแต่เจ้าของกินกะ
อืม บอกคู่กัน
<laughs> แต่เจ้าของกินกะนั่นนี่แหละ
<laughs> มาร์ค มาร์คพร้อม
เออ นี่แหละมันจะเป็นสะพานเล็ก
ครับ
อันนี้บ่ปะ
อันนี้เฮ็ดเองบ่แม่สะพานเนี่ย
แม่แม่เฮ็ดเองนี่ล่ะ
โอ้
แม่นี่ล่ะเป็นผู้เฮ็ดเอง
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแม่ ไม่ไม่ขี้รุด
อืม
ไม่ตกน้ำ อาจจะเดินไปตรงนู้นก่อนก็ได้แม่
อันนี้สายพันธุ์เด้
ครับ
ไอ้นี่ไอ้นี่จะเป็นบักพร้าว เขาเรียกบักพร้าวกะทิบ่
ที่มันเป็นปุยปุยใช่ไหม
บุญอุ้ย เออใช่ใช่เป็นวุ้นไหม
ครับ
เป็นวุ้นนี่นี่
โอ้ไอ้ต้นกีบแดงๆเนี่ยนะกาบแดงๆเนี่ยนะนะ
อ่า ใช่ใช่ไอ้กาบเขียวๆนั่นเอ้ยอ่าสีนั่นมันจะเป็นน้ำหอม
ครับ
อันนี้จะเป็นกะทิ
ครับ
เป็นวุ้นอันนี้จะเป็นน้ำหวานน้ำหวานนี่เพี้ยนยากจักหน่อย
ครับ
มันมีน้ำหอมน้ำหวานแล้วก็กะทิสามอย่าง
อ๋อ
อันนี้ราคาแพงจักหน่อยซื้อมาเห็นหยังก็ซื้อมา
ครับ อืม อันนี้เราซื้อมาเองใช่ไหมแม่
แม่นแม่นค่ะแม่น
โอ้
ในในส่วนของ
ตอนนั้นเราซื้อมาต้นละจักบาทยังไงล่ะแม่
ต้นละห้าสิบบ่เอ้ยอันต้นละร้อยห้าสิบคันคันกะทิกับน้ำหวานนี่แต่ว่าน้ำหอมนี่ต้นละสามสิบกว่าบาท
ครับ
เพราะว่าเราสั่งซื้อหลาย
อ๋อ ครับ
เราสั่งซื้อหลายแม่แม่สั่ง้ซื้อแบบใดติ
โอ ครับ
แม่แม่เข้าไปในเพจแม่เลยบอกว่าของที่มีตำหนิน่ะขาย ต้นจักบาท
ขายถูก <laughs> ครับ
แม่ก็เลยมาเพี้ยนเอา
เดี๋ยวเรามาเพียนเอา
แม่น
โอ
อันนี้อัน้นี้อันนี้ในโครงการเขาก็ให้เนี่ย
ละมุดเรื่องไงอะแม่ใช่ไหม
อ่า ละมุดพันธุ์ใหญ่แมนอยู่อยู่อยู่อั่นในโครงการโคกหนองนาเขาซื้อให้อยู่
ครับ ครับ
ซื้อซื้อพวกอันนี้ล่ะนี่ล่ะพวกนี้ล่ะ อันนี้ก็ เฮ็ดบ่ดูแลบ่ได้เทื่อถึงอันนี้ก็เป็นเป็นเป็นข่าใหญ่
อู้ เป็นค่าอะไรล่ะครับแม่
อ่าต้นมันจะสูงคือเขาขายนั่นล่ะแม่ก็สั่งมาเฮาก็ปลูก
พวก ค่าเกษตร
เออค่าเกษตรแม่นแม่นค่าเกษตร
ใช่ปะ โอ้โห
มันมันนั่นนั่นบ่ได้
ครับ
ตะกี้เต็มเบิดนั่นล่ะตอนนี้ตอนนี้มันฝนตกแล้วมันนั่นนั่น
ครับ โอ้โหมีแต่ต้นใหญ่ๆเนาะแม่เนาะ เอาระยะเวลาในการดูแลรักษานี่มันใช้เวลานานมันยังไงแม่กว่าจะได้ออกมาสมบูรณ์แบบขนาดเนี้ย
ปีแรกเฮ็ดมันก็บ่มีหญ้าเนาะ
ครับ
มันก็เฮ็ดง่ายปลูกหยังมันก็โอเค
ยาเอายากเอาหุ่นง่ายว่างั้นเท่านั้นเนาะ
เออเออมันบ่มีหญ้าเพราะว่ามันดินใหม่
ครับ
เออล่ะมันก็ดูแลง่ายช่วงมาปีนี้ล่ะมันหญ้าหลายเพราะว่ามันมันดินมันอยู่วัชพืชแนวอื่นก็ขึ้นไง
ครับ
ขึ้นมา
โอ้แล้วเรื่องรายได้ล่ะแม่ เป็นยังไงบ้างหลังจากมันทำไปแล้วเนี่ยมันตอบโจทย์ไหม
ตอบอยู่เด้
แม่คิดว่าทำมา
ถึงถึง
ดีหรือมันไม่ดียังไงแม่
คิดว่าดีอยู่ ดีอยู่เฮาตอนนี้เฮาเพิ่งเริ่มเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ของมันเพราะว่า หนึ่งปลาเฮาบ่ได้ซื้อล่ะเฮาบ่ได้ลงทุน
ครับ ครับ
เฮามีแต่สิพยายามหา เก็บของเฮาออกไป
ครับ
เออเฮาก็เฉลี่ยเว้าไปเฉลี่ยซะไปอยู่บ้านซื่อๆนี่เว้าแบบพอดามพอดี
ครับ
บ่ต้องเว้ามากมาย
ครับ
มื้อละสามร้อย
โอ้ อยู่ได้แล้ว
คือได้เด้เก้าพันเด้
ครับ ครับแม่นเนาะ
เออ เนาะ
เดือนหนึ่งเก้าพัน <laughs> มื้อละสามร้อยดิ
เออ อัน อันนี้นี่เฮาเฮาคิดมื้อหลายเนาะคันเว้าด้ามบ่ลามบ่ดีก็ประมาณเดือนห้าหกพัน
ครับ ครับ
เฮาคิดไปมื้อละสองร้อยมื้อบ่ได้ก็มื้อละร้อยเนาะ
ครับ
เฮาคิดไปว่ากล้วยจังซี่มันสัวมันสิออกนี่ก็แก่เลยตัวนี้นั่นคันตัวเฮาคันบ่มาบ่เห็นเลยนี่
ครับ โอ้ อันนี้มันคือแก่แล้วใช่ไหมแม่
แก่แล้วนี่ตัวนี้
โอ้ เราเอาไปขายที่ไหนล่ะแม่ พวกของ
โอ้ยกล้วยนี่ขายดีค่ะ
บ่ครับ
อ่าไทบ้านเพิ่นสั่งมื้อเช้านี่ก็ขายไป อันนี้ก็แก่แล้วนี่
โอ้
อันนั้นก็แก่นั่น
อ่าอันนี้พริกหยวก หรือว่าพริกใหญ่แม่
อ่าอันนี้พริกหยวกพริกหยวกก็ขายดีอยู่แม่ก็เอาไว้ถ้ากิน
ครับ มัก
มาบ่ว่ามาแม่สิเอาเป็นอันไปสั่งซื้อเขามาล่ะต้นละบาทเขาจะขายเป็นอันนั้นแม่ก็เลยเอาไว้ถ้ามันสุก
เบี้ยมันใช่ไหมแม่
แม่นแม่นเขาเอิ้นเบี้ยมัน
โอ้ โอ้ปลูกยากอยู่บอกแม่พริกหยวกเนี่ยผมปลูกบ่ได้จักเทือน
จักยากบ่ยากแม่เหน็บไว้เอาฝุ่นเอาปุ๋ยใส่มันก็เป็นจั่งซี้ล่ะ
ก็เป็นเสยติ
มันก็เป็นจั่งซี้ล่ะแต่ป่าชะอมนี่ก็บ่ได้เฮ็ดอยู่นี่
โอ้ เอาแม่ก่อนจะจากไปมี แนวทางการฝากถึงผู้ที่กำลังอยากจะทำเกษตรไหมแม่ ว่าจะมีแนวทางไปทิศทางไหนยังไงแม่
อ๋อ หนึ่งนอนลุกแต่เช้าเด้อ
ครับ
ตอนเฮาลุกนอนดึกลุกเช้าแหมเขาว่านอนนอนดึกลุกเช้าเนาะลุกเช้านี้จะเป็นผลประโยชน์ว่าก่อนเฮาสิไปทำงานหลักเฮาได้เวียกหลายอย่างแล้ว
ครับ ครับ
อดทนแหน่จักหน่อย
ครับ
เอออดทนอดทนนี่ต้องหลายแหน่จักหน่อยล่ะ
ครับ
เพราะว่าเพราะว่าเฮาเฮ็ดหยังมันบ่ได้ง่ายเนาะปลูกผักเนาะจั่งบักพร้าวจั่งซี้เฮาก็บ่ได้ง่าย
ครับ
นี่จั่งซี้ก็ปลูกหนึ่ง
ปัญหาอุปสรรคมีไหมแม่
ปัญหานี่ล่ะปัญหาก็มีวัชพืชมีแมงมีหยังลงตอนปีแรกนี่
ครับ
ใบกล้วยนี่บ่ได้เด้มันจะเป็นแมงอิหยังก็เขาเอิ้นขี้นูนขี้นูนตัวน้อยๆน่ะมันกัดกินใบมัน
ครับ อื
บัดนี้พอมาปีที่สองก็เริ่มดี
ม ครับ
ปีที่สามอุปสรรคหยังมีเบิดค่ะแต่ว่าเฮาแก้ปัญหาอุปสรรคนั้นได้
ครับ
คือเฮาต้องตื่นเลิกลุกเช้าแล้วก็ย่างเฮ็ดตื่นขึ้นเฮ็ดเวียกเลยแต่กี้แม่น้ำหนักเจ็ดสิบหก
ครับ
เดี๋ยวนี้เหลือหกสิบสาม
เอาลดลง
ลดลง
เจ็ดสิบหกเหลือหกสิบสาม
เออเราคิดเบิ่งนำเด้อรู้เบิ่งก็ได้อ้วนๆความหมายหนึ่งเฮาออกกำลังกาย
ครับ ครับ
นำเฮ็ดเวียกไปนำ
อืม
เว้าซื่อๆเฮ็ดโคกหนองนานังเที่ยข้าวเช้าก็บ่กินแบบว่าเฮาบ่หิวบ่นั่นเลยเด้
ครับ
เฮาบ่หิวเลยเด้ยามมื้อเช้าเฮ็ดแล้วเฮาก็เพิ่นจากเสียหญ้าถางหญ้าโอ้อันนี้ก็แก่เลยเพิ่น
มันเพลินใช่ไหม เอาฝากกำลังใจถึงที่ผู้กำลังทำอยู่หน่อยทีแม่
สู้ๆค่ะกำลังใจ
ครับ
ตื่นขึ้นมาเฮาเฮ็ดเลยบ่ต้องไปซีเรียสเรื่องหยังคือเรื่องหยังเฮาบ่ต้องไปซีเรียสเฮามาเห็นต้นไม้เฮาก็เฮ็ดต้นไม้ ความตั้งใจและพยายาม
ครับ สำเร็จ
สำเร็จ
โอ้โหโอเคครับผม
ค่ะ
ก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอานะครับ ที่ติดตามรับชมเกษตรฟาร์มยุคใหม่นะครับโปรดติดตามตอนต่อไปนะครับ ว่าจะไป พบกับนัดได้ที่ไหนนะครับ วันนี้นัดนะครับกับคุณแม่นะครับ ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ สวัสดีครับแม่ครับ
สวัสดีค่ะ